สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละมาฝากนักเรียนกันนะคะเราไปดูกันที่โจทย์ข้อแรกนะคะข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์บอกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เท่าไหร่ อ่ะทีนี้มาดูวิธีวิธีทำกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามโจทย์เลยค่ะ ให้ สิบแปด เปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ก็คือเราไม่รู้ให้เป็น x นะคะ จากนั้นเด็กๆดู สิบแปด ตัวนี้นะคะ สิบแปด ตัวที่ครูวงกลมนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอโทษทีอ่ะ สิบแปด ตัวนี้ก็คือ สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คำว่าของก็คือคูณ อันนี้ก็ แปดสิบ เท่ากับ x เห็นไหมคะ ฉันคูณกันปกติเลยค่ะ สิบแปด คูณ แปดสิบ หารร้อย มีค่าเท่ากับ อ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน สิบแปด คูณ แปดสิบ ทั้งหมดหารอะไรนะ ร้อย เท่ากับ x ฉะนั้นหารออกมาแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสี่จุดสี่ เท่ากับ x เพราะฉะนั้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ มีค่า เท่ากับ สิบสี่จุดสี่ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่ะ ตัวอย่างที่สองนะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษที ยี่สิบเก้า เป็นกี่ เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อ่า ถ้าโจทย์มาอย่างนี้ทำยังไง วิธีทำ ลอกโจทย์ตามเลยค่ะ ให้ ยี่สิบเก้า เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเป็น x เปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉะนั้นแทนค่าได้เป็น ยี่สิบเก้า เท่ากับเป็นใช่ไหม x ส่วน ร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เนาะ ก็จะได้เป็น ดูนะ อันนี้มันคูณกันอยู่ ครูต้องการทราบค่า x ครูจะย้ายร้อยจากตรงนี้หารอยู่ ครูจะย้ายขึ้นกลายเป็นคูณนะคะ กลายเป็น ยี่สิบเก้า คูณร้อย เท่ากับ x คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ต้องการ x ตัวเดียว อันนี้ยังคูณอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ยังคูณอยู่ ก็ย้ายข้างมากลายเป็นหาร ยี่สิบเก้า คูณร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ x ค่ะฉะนั้น ยี่สิบเก้า คูณร้อยหารเจ็ดสิบสี่ เท่ากับ x จะมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ด เท่ากับ x เพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า เป็น สิบหกจุดหกเจ็ด เปอร์เซ็นต์ของเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เสร็จแล้วจ้า